อย่าสนอดีตที่ผ่านมา จงรู้ว่าชีวิตพลิกได้เพราะตัวเรา จากรบสู่ร้าน กับหนังสือคาถาตำราพลิกชีวิต ดร.กฤษพลเดชวิสัยนำประสบการณ์สายมูทั้งชีวิตบรรจุลงไปในหนังสือเล่มนี้ สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกฤษพลเดชวิสัยครับ เรื่องราวของคุณทักษิณชินวัตรเงียบหายไปเป็นสัปดาห์สัปดาห์เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามีกรณีของ ไอ้นกอ่ะ ไอ้กำนันนก มันมาแย่งซีนข่าวนี้ ปรากฏว่าพอเรื่องของไอ้นกนั่น ชักจะ สา สา คดีของคุณทักษิณก็กลับมาอีก โดยเฉพาะช่องท็อปนิวนะ แต่ละคนก็เรียงหน้ากระดานออกมาเลย นะ อัญชลี กนก และคนหนึ่งชื่ออะไรวะ อันนี้เริ่มจะเก่า เริ่มจะเก่านะอยู่กับกนกนานๆเริ่มจะเก่าชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ ก็มาพูดถึงกรณีของคุณทักษิณเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวนึกออกจะบอก พูดกรณี ตั้งแต่คุณทักษิณเนี่ยมากลับมาประเทศไทย แล้วก็ เข้าไปติดคุก ไม่ได้ติดแล้วก็เข้าไปแป๊บหนึ่ง ที่ราชทัณฑ์แล้วก็ ส่งมาโรงพยาบาลตำรวจ นะก็เล่าเหตุการณ์เป็นฉาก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  แล้วก็ก็อยู่โรงพยาบาลตำรวจ แล้วตอนนี้ก็ไปได้รับการผ่าตัด นะ เขาก็บอกว่าเอ๊ะทำไมเรื่องราวแบบนี้ไม่มีใครพูดถึงเลยอะไรไม่พูดถึงเลย ผมจะบอกนะ เออธีระ ผมจะบอกอัญชลีบอกกนกบอกธีระนะ คือเรื่องราวแบบนี้ไม่มีใครเขาออกมาบอกหรอกครับ เขาจะต้องออกมาประกาศว่าเอ้ยตอนนี้คุณทักษิณ ต้องได้รับการผ่าตัด เป็นนู่นเป็นนี่เขาต้องออกมาประกาศแล้ววะ เฮ้ยตอนนี้คุณทักษิณแม่งแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกเขาต้องออกมาประกาศแล้ววะเฮ้ยตอนนี้คุณทักษิณสบายสบาย เบิร์ดเบิร์ดมีความสุขเขาต้องออกมาบอกเหรอวะ ไม่จำเป็นหรือเปล่าวะ แล้วมันไม่ได้มีคนคนเดียวที่อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนะ มีกรณีแบบนี้อีก มันเยอะนะ เยอะมาก แล้วทำไมไม่ไปสนใจคนอื่นบ้างอ่ะ อ่ะ <laughs> แล้วก็มาโจมตีพรรคก้าวไกลว่าทำไมไม่พูดถึง คุณทักษิณทั้งๆที่พรรคก้าวไกลนี่ต่อสู้เรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นมาแล้วก็จะโยงไปว่าพรรคก้าวไกลคุยกันเรียบร้อยเลยครั้งที่ธนาธรไปคุยกับทักษิณเรียบร้อยจบแล้วเหรออะไรอย่างนี้ก็มโนไปเรื่อยๆครับการที่เป็นสื่อมวลชนแบบนี้ผมว่า เหนื่อยอะ คือต้องมีเราไม่ต้องมีหลักฐานเว้ยธนาธรแม่งไปคุยกับทักษิณคุยยังไงวะคุยตรงไหนวะ คุยเรื่องอะไรวะ เออ แล้วทำไมพรรคก้าวไกลเขาต้องมาสนใจทักษิณนะคุณทักษิณเขาอยู่ในโรงพยาบาลน่ะ นึกออกปะ มันก็เป็นหน้าที่ของราชทัณฑ์หน้าที่ของแพทย์ใหญ่หรือเปล่าวะ เออขนาดผบตรยังไม่รู้เรื่องเลย เพราะจะไปรู้เรื่องอะไรเขาไม่ได้ทำงานเรื่องเดียวแค่ไอ้กำนันนกเขาก็ปวดหัวจะตายหางตายห่าแล้วแล้วเขาอีกวิกวันเขาก็จะเกษียณละอ่ะแล้วเขาจะมาสนใจอะไรทักษิณจะป่วยไม่ป่วยอะไรทำนองนี้เขาก็ไม่ได้สนใจและไม่ได้ความสำคัญด้วยไง คือผมจะบอกให้คนเหล่านี้นะ แต่อย่างว่าเป็นอาชีพเขาไงเขามีหน้าที่ที่ต้องมามามาคุยกันถึงเรื่อง เรื่องคุณทักษิณไงเออใช่ก็ไม่ต้องไปบอกอะไรเขาหรอก ก็ไม่เป็นไร ก็ว่ากันไปนะแต่ผมก็โยงไปถึงพรรคก้าวไกลด้วยไง คือตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่า ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวรู้ว่าเดี๋ยวตอนนี้พรรคเพื่อไทยโชคดีที่สุด นายกเศรษฐาโชคดีที่สุดเพราะอะไรเพราะนายกเศรษฐามาจับมือกับกลุ่มคน ซึ่งท็อปนิวเชียร์ไม่ว่าจะรวมไทยสร้างชาติไม่ว่าจะพลังประชารัฐนึกออกปะเออ ก็เลยไม่รู้จะกระดามันก็มากระทบกระทบกระทบนะถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยนะ จับมือกับพรรคก้าวไกลนะ ใช่ป่ะ แล้วก็ไปจับมือกับภูมิใจไทยเอาแค่สามพรรคนี้ มันก็ผ่านละก็ได้เป็นรัฐบาลละโอ้โหแต่จะโดนหนัก โดนกระหน่ำเละเลยผมจะบอกให้ ตอนนี้แบบโอ้มันก็คลี่คลายไปทางที่ดีเนี่ยการที่ได้ เสียงเป็นที่สองอ่ะก็มักจะได้รับการจัดตั้งรัฐบาล คนที่ได้เสียงเป็นระดับหนึ่งไม่ไม่ได้เพื่อไทย กี่หนแล้วไม่ได้นะ ก้าวไกลไม่ได้ไงต้องอันดับสองเพราะครั้งที่ผ่านมาเพื่อไทยอันดับหนึ่งพลังประชารัฐอันดับสองก็ได้จัดตั้งรัฐบาลเพราะงั้นเวลาเลือกตั้งนะ ถ้าเกิดคะแนนแม่งจะพุ่งไปอันดับหนึ่งนะต้องถอยเว้ย ถอยเฮ้ยเขตนี้มึงไม่ต้องหาเสียงเว้ยเฮ้ยเขตนี้มึงไม่ต้องละไอ้ห่าเดี๋ยวมึงได้เว้ย กูต้องการที่สองเว้ยที่หนึ่งให้พรรคก้าวไกลเข้าไป อ่ะพอให้ที่สองเดี๋ยวกูจัดตั้งรัฐบาลเอง มัน <laughs> ก็เป็นตำนองนี้ เพราะฉะนั้นถ้าอยากเป็นนายกรัฐมนตรีอยากเป็นรัฐบาล อย่าชนะที่หนึ่งเป็นอันขาดนอกจากแลนสไลด์สองร้อยห้าสิบอัพ แต่แลนสไลด์ไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้นานสักเท่าไหร่เหมือนกับพรรคเพื่อไทยแลนสไลด์ก็โดนรัฐประหาร ไม่ใช่แลนสไลด์หรอกแต่ได้เสียงเยอะก็รัฐประหารสองครั้งนะ มันก็โหมันก็ไม่มีอะไร ที่แน่นอนแล้วครับสำหรับการเมืองไทย จริงๆเพราะในเมื่อยังมีทหาร กุมอำนาจอยู่ยังมีการรัฐประหารอยู่ เพราะฉะนั้นจะขยับตรงไหนมันก็ไปไม่ค่อยได้ครับนี่คุณช่อก็โดนตัดสิทธิ์ไปตลอดชีวิตแล้ว จริงๆแล้วก็ติดครั้งแรกสิบปีมันก็จะพ้นแล้วนะสิบปีจริงแป๊บเดียวนะไอ้พวกที่โดนตัดสิทธิ์ห้าปีสมัยไทยรักไทยสมัยพลังประชาชนตอนนี้ก็มาเป็นสสมาเป็นรัฐมนตรีได้แล้วนะ แต่ตอนนี้ตลอดชีวิต เดี๋ยวก็เข้าแถวเรียงกันมาเลยเดี๋ยวคุณธนาธรก็ต้องโดนคุณปิยบุตรก็ต้องโดนคุณพิธาก็ต้องโดนคุณชัยธวัฒน์ก็ต้องโดนคุณสิริกัญญาก็ต้องโดนเชื่อผมดิใครมาโดดเด่นขึ้นมา ต้องโดนทั้งนั้นเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังตัวก่อน จริงๆแล้วมันก็ระมัดระวังตัวไม่ได้เพราะว่าตอนนี้จะระวังตัวเขาขุดไปตั้งแต่สมัยที่แล้วช่อพรรณิกาไปโพสต์ไว้สมัยเรียนเป็นนักศึกษาโอ้โห มันยากจริงๆการเมือง เหนื่อยใจจริงๆนะ ก็ขอขอเป็นกำลังใจให้นักการเมืองทั้งหลายนะจะอยู่ฝ่ายไหนก็ช่าง โอเคก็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 เป็นไปก็มันมีเกียรติเราก็ใช้เกียรตินั้นให้สมเกียรติหน่อย นะในการเป็นสสในการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในปัจจุบันนี้นะครับ ก็ ก็ยังต้องทนฟัง เรื่องราวของคุณทักษิณอีกในช่องท็อปนิวสิ่งที่เราจะแก้ปัญหาได้ก็คือ พอเขาพูดถึงทักษิณนะเราเราก็เปลี่ยนช่อง <laughs> มาดูไวทีวี เพราะไวทีวีไม่เคยว่าอะไร นายกทักษิณเลย แล้วเราก็จะมาดูสติใครเป็นหัวหน้าพรรค พรรคเพื่อไทยก็มีแว่วๆว่าจะเป็นอุ๊งอิ๊งจะมาเล่นการเมืองไม่เข็ดเนาะจริงๆในเมื่อคุณพ่อได้กลับบ้านแล้วน่าจะยุติบุตรบาทเลยตระกูลชินวัตรถอยออกไปให้พวกนี้เขาทำงานกันเองตอนนี้ก็เป็นรัฐมนตรีแล้วเนี่ย เป็นกันตั้งหลายกระทรวงก็ ก็เก็บเงินเก็บทองเนี่ย ใช่ป่ะเพื่อที่จะไปช่วยตัวเองได้ในการเลือกตั้งครั้งหน้าตระกูลนี้ก็ถอยไปนะครับอยู่แบบสบายๆดีที่สุดเชื่อผมดิอย่ามายุ่งเลย แล้วก็หาทางให้คุณยิ่งลักษณ์กลับบ้านก็เท่านั้นเอง ส่วนพรรค ก้าวไกล ก็มีคุณชัยธวัฒน์ ที่เป็นตัวเก่งนะครับก็มีคุณสิริกัญญา แต่ข่าวก็ว่ายังไม่อยากให้คุณสิริกัญญา เป็น เพราะว่าจะเก็บไว้เผื่อพรรคก้าวไกลโดนยุบ ก็จะได้ให้คุณสิริกัญญาเป็นในรุ่นต่อไป นะ บางคนก็บอกว่าตกกระป๋องนู่นนี่นั่นไม่ใช่หรอกเขาก็เซฟไว้รุ่นต่อไปพวกรังสิมันพวกอะไรพวกนี้ จุดนี้ก็ให้ชัยธวัฒน์เขาเป็นไปก่อนสำหรับพรรคประชาธิปัตย์ไม่มีตัวจนบัดนี้ยังหาผู้นำยังไม่ได้เลย ไม่ได้เลย นะ จริงๆผู้นำคนที่เหมาะสมอันนี้ผมไปเสือกเรื่องของพรรคนะก็คือ ไอ้มาดาม มาดามเดีย ใช่ป่ะเออนะดูดูดีหน่อย ใช่ป่ะดูเป็นคนรุ่นใหม่หน่อย เวลาให้สัมภาษณ์ก็ พอได้ นะ ก็ก็น่าจะดูดีที่สุด ก็เอามาเป็นขัตตาทัพไป นะเผลอๆภาพลักษณ์ของประชาธิปัตย์ก็จะได้เป็นคนรุ่นใหม่ มาด้วยสมัยก่อนที่เคยทำไว้จำไม่ได้อะ ที่ทำโอ้โหเป็นสถาบันเนี่ยเอาเด็กๆเด็กๆมายุวชนน่ะยุวประชาธิปัตย์เลย นะปั้นคนพวกนั้นเข้ามานะครับตอนนี้ก็ต้องตั้งสติดีๆแล้วก็เดินไปข้างหน้าเชื่อผม สรุปสุดท้ายก็คือว่า ก็ไปฟังกันต่อไปท็อปนิวเพราะท็อปนิวนี่กระแสดีนะมีคนฟังมากที่สุดเลย ในกระบวนการสื่อออนไลน์ นะครับเขาก็เก่งนะ คนทำเขาเก่งมากๆนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมก็มีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผม นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ทุ่งทะเลแก้วนะครับเมื่อสักครู่ผมอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อ ทะเลแก้วเจ้าแม่ตะเคียนทองศาลตายายปรากฏว่า เจ้าหน้าที่เขามาทำตอนนี้มาปรับปรุงภูมิทัศน์ ที่ศาลแห่งนี้ นะก็เลยถอยมาอยู่ตรงนี้ นะ สำหรับท่านที่มีปัญหานะครับในการดำเนินชีวิต ไม่สุดๆสักที ติดนู่นติดนี่ติดนั่นนะครับก็ต้องมีหลักครับ มีธงมีเข็มทิศนะมาหนังสือคาถาตำราพลิกชีวิต นะครับอ่านแล้วก็ทำตาม แล้วรับรองพลิกชีวิต แน่นอนนะครับราคาเล่มละสองร้อยเก้าสิบบาทครับ ติดต่อผมได้สามช่องทางครับช่องทางแรกก็คือทาง Facebook ดรกิตพลเดชวิสัย แล้วก็ทาง ไลน์ แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับหลังจากผมพูดจบแล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับเพราะว่าดูโฆษณาของผมหน่อยมีกระถาง แคนตัสมีกล้วยตาก มีบ๊วย มีมะเขือเทศ นะมะขามกวน มี น้ำหอมมนตรา แล้วก็มีพระพุทธชินราชรุ่นหกร้อยหกสิบหกปีทวีโชคนะครับเข้าไปดูกันหน่อย ครับขอบคุณมากๆครับที่ติดตามคลิปนี้จนจบแล้วก็ติดตามมาเกือบทุกคลิปเลยขอบคุณจริงๆครับขอให้ท่านมีความสุขขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน